ธุรกิจบริการค่ะ ปัญหาที่เราเจอก็คือว่างานบริการไม่มีจดลิขสิทธิ์ไม่มีจดสิทธิบัตรดังนั้นนะคะ งานของเราถูกคนลอกเลียนได้ตลอดเวลาค่ะ และเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าก็มีความต้องการความคาดหวังที่เปลี่ยนไปอยู่เสมอค่ะ ดังนั้น สิ่งนี้ทำให้ธุรกิจจะต้องมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลาค่ะ ถ้าอยากจะก้าวหน้าในธุรกิจบริการนะคะ เราต้องรู้จักคำคำนี้ค่ะคำนี้เรียกว่าพิมพ์เขียวบริการ Service Blueprint ไปฟังกันค่ะ ในคลิปนี้จะพูดถึงเรื่องการออกแบบบริการด้วยพิมพ์เขียวนะคะ พิมพ์เขียวบริการคืออะไร คือเครื่องมือที่วาดภาพผังกระบวนการของงานบริการที่กำหนดจากการติดต่อลูกค้า จากมุมมองประสบการณ์ลูกค้า จากกระบวนการการให้บริการของพนักงาน รวมถึงลักษณะทางกายภาพต่างๆ โดยที่เริ่มต้นจากลูกค้าเข้ามาติดต่อจนการส่งมอบบริการเสร็จสิ้นค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างค่ะ นี่มีให้ดูค่ะ นี่คือตัวอย่างร้านดอกไม้ค่ะ เขียนพิมพ์เขียวบริการยังไง เขียนอย่างนี้ก่อนค่ะ ลูกค้ามี action อะไรบ้างนะคะ ตั้งแต่เริ่มเข้ามาจนจบนะคะถ้าเขียนตรงนี้เสร็จปุ๊บก็จะเริ่มจาก 1 ลูกค้าเข้าร้านก่อน ลูกค้าทำอะไรต่อ เลือกแบบดอกไม้ก่อน หลังจากนั้นทำอะไรจ่ายเงินรับดอกไม้นี่คือขั้นตอนของลูกค้านะคะ นี่คือชั้นหนึ่งและของพิมพ์เขียวบริการ เดี๋ยวเรามาดูชั้นต่อไปที่เราต้องวางแผนค่ะ นะคะ ประกอบไปด้วย กระบวนการที่เรามองเห็นที่ลูกค้ามองเห็นเราค่ะ เราเรียกว่า front stage ค่ะคำนี้มันเหมือนเปรียบกับอะไรคะ เปรียบกับเวทีการแสดงอะค่ะที่ลูกค้ามองเห็นพนักงานเรา มันมีกระบวนการยังไงบ้าง เรามาลองเขียนกันค่ะในพิมพ์เขียว เราก็เอา customer action นะคะ หรือปฏิกิริยาของลูกค้ามาเรียงค่ะนะเมื่อกี้พูดไปแล้วนะ ลูกค้าเข้าร้านเลือกแบบดอกไม้ จ่ายเงิน รับดอกไม้ค่ะ ทีนี้กระบวนการที่มองเห็น front stage หรือเราเรียกว่ากระบวนการด่านหน้ามีอะไรบ้างนะคะ ก็ประกอบไปด้วยลูกค้าเข้าร้านก็ต้องทักทาย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ หลังจากนั้นลูกค้าเลือกแบบดอกไม้จะเลือกได้ยังไง เราอาจจะมีเมนูดอกไม้ให้เขาเลือกค่ะ ว่าจะเอาช่อแบบไหน จะเอาบูเก้ จะเอาแจกัน หรือจะเอาช่อแบบที่แบบเป็นพุ่มอะไรยังไงนะคะ ก็เอาแบบดอกไม้ให้เลือกดูค่ะ แล้วหลังจากนั้นพนักงานทำอะไรอีกคะ พอลูกค้าเลือกเสร็จก็รับคำสั่งซื้อค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ รับคำสั่งซื้อนะไม่ใช่สั่งซื้ออย่างเดียวถูกไหมมีเงินมาด้วยนะคะ รับเสร็จปุ๊บเราก็ไปส่งมอบค่ะ นี่คือกระบวนการที่ลูกค้ามองเห็นพนักงานเราค่ะนะคะ เขาเรียกว่ากระบวนการด่านหน้าหรือ front stage ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราต้องคลี่ออกมาอีกค่ะ เพื่อพัฒนาการบริการให้ดีขึ้นค่ะ มีกระบวนการที่ลูกค้ามองไม่เห็นค่ะ ดังนั้นเวลาเขียนพิมพ์เขียวนะคะ เราจะเขียนเส้นกั้นการมองเห็นด้วยค่ะนะคะ เรียกว่า visible line ค่ะ เพื่อให้เห็นกระบวนการหลังบ้านค่ะนะคะ กระบวนการถ้าเป็นร้านอาหารคือห้องครัวเราเนี่ยแหละ ถ้าเป็นร้านดอกไม้คือกระบวนการจัดดอกไม้หลังบ้านมีอะไรบ้าง แน่นอนค่ะ ลูกค้านะคะ เลือกแบบดอกไม้แล้วนะคะ มีคำสั่งซื้อแล้วเราต้องประมวลคำสั่งซื้อค่ะอยู่หลังบ้าน นะคะ ตรงนี้ลูกค้าไม่เห็นไม่รู้นะคะ และหลังจากนั้นพอได้คำสั่งซื้อเสร็จปุ๊บไปจัดหาอุปกรณ์ค่ะ ดอกมงดอกไม้แจกันผ้าห่อโบริบบิ้น เอามารวมกันไว้ค่ะ เพื่อจัดดอกไม้ค่ะพอจัดดอกไม้เสร็จปุ๊บนะคะ ก่อนจะไปส่งมอบนะคะ ก็ต้องมีใบเสร็จถูกไหมนะเพื่อไปส่งมอบลูกค้าบางทีเขาต้องการใบเสร็จหรือต้องการการ์ดก็ไม่รู้นะบางทีไปส่งมอบให้คนอื่นเนาะผู้ชายสั่งให้ส่งดอกไม้ให้ผู้หญิง อาจจะมีกงมีการ์ดมีอะไรอย่างเงี้ยนะหลังจากนั้นก็ไปจัดส่งนะคะ ซึ่งกระบวนการจัดส่งเสร็จปุ๊บก็จะคือการส่งมอบนะ นะจะเห็นนะคะว่านี่คือกระบวนการที่มันเชื่อมต่อกัน นะคะ นี่คือการเขียนพิมพ์เขียวค่ะนอกจากนี้ยังไม่พอนะคะ มันอาจจะต้องมีกระบวนการสนับสนุนอย่างอื่น ๆ หรือเปล่านะคะ เราก็ต้องมาดูนะคะว่ากระบวนการสนับสนุนของพนักงานในองค์กรจะมีอะไรบ้างนะคะ แล้วขั้นตอนที่ 4 นะคะ เราจะเริ่มระบุทรัพยากรที่ต้องใช้ค่ะ โครงสร้างขององค์กรในการสนับสนุนแต่ละกิจกรรมที่มันเกิดขึ้นนะคะ อย่างเช่น การประมวลคำสั่งซื้ออาจจะต้องมีระบบประมาณการในการสั่งซื้อวัตถุดิบนะคะ เพื่อที่ว่าเราประมวลคำสั่งซื้อเสร็จว่าเราจะใช้อะไรบ้าง ใช้กุหลาบ ใช้คาร์เนชั่น ใช้อะไรนะคะ เราก็ต้องมีประมาณการเพื่อจะสะท้อนกับว่าเราต้องสั่งซื้อวัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บอาจจะต้องบันทึกข้อมูลลูกค้าค่ะนะคะ ว่าคุณสมชายมาสั่งซื้อช่อดอกไม้อันนี้นะคะจัดส่งที่นี่เราต้องบันทึกข้อมูลไว้ค่ะ แล้วก็เมื่อจัดส่งเสร็จปุ๊บเราอาจจะมีระบบการประเมินความพึงพอใจ เพื่อเก็บข้อมูลไว้ว่าเขาซื้อแล้วเป็นยังไงเราส่งมอบแล้วเป็นยังไงบ้าง นี่คือสิ่งที่เรียกว่าพิมพ์เขียวการบริการค่ะทำไมอาจารย์เนถึงมาย้ำให้พวกเราทำสิ่งนี้คะ เพราะเมื่อเราคลี่ออกมาปุ๊บอะค่ะ เราจะเห็นว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ส่วนไหนที่เป็นส่วนพฤติกรรมลูกค้า ส่วนไหนเป็นส่วนที่เราเป็นด่านหน้าในการรับลูกค้า พนักงานกับลูกค้าเกิด interaction หรือปฏิสัมพันธ์กัน และส่วนไหนที่เป็นกระบวนการสนับสนุนค่ะทำไมเราต้องคลี่ให้ละเอียดอย่างนี้เพื่อให้เราดูค่ะ ว่าเราจะพัฒนาบริการได้อย่างไรบ้าง อย่างเช่นมีขั้นตอนไหนที่ไม่จำเป็นนะคะ ซับซ้อนนะคะ วุ่นวายเสียหายหรือเปล่า วันนี้จะมาแนะนำ2จุดที่สำคัญค่ะ ที่เราจะต้องบันทึกลงไปนะคะ ในขั้นตอนที่ 5 คือบันทึกลงไปในพิมพ์เขียวเลยค่ะ2จุดนั้นมีอะไรบ้าง จุดนั้นเอาไว้เพื่อปรับปรุงการบริการหรือเปลี่ยนแปลงการบริการเลยนะคะ คือเราจะบันทึกจากผลลัพธ์ที่เราได้รับค่ะ แล้วก็จะมาบันทึกหา 2 จุดเลยค่ะ จุดแรกนะคะ เขาเรียกว่า fail point ค่ะ คือจุดที่มันมักจะล้มเหลวอะคือลูกค้ามักจะไม่พึงพอใจ ลูกค้าจะโวยวาย จะหงุดหงิด จะหน้าบึ้ง มันคือจุดไหนค่ะนะคะ ลองคิดดูนะคะ ถ้าเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเริ่มรู้สึกว่าจุดที่หน้าบึ้ง คือจุดรอจ่ายเงินอย่างเงี้ย เป็นรู้สึกที่จุดที่หงุดหงิด หรือจุดที่หาของไม่เจออะไรอย่างเงี้ยนะคะ พวกนี้เขาเรียกว่า fail point ค่ะ นะคะ ทีนี้จุดต่อไปเรียกว่า critical point ค่ะ จุดนี้เขาเรียกว่าจุดเสี่ยงค่ะ คือจุดที่มีความเสี่ยงทำให้เกิดไม่พึงพอใจค่ะ คือจุดที่อาจจะเป็นผลกระทบที่ส่งต่อไปให้เกิด fail point ก็ได้ อันนี้เขาเรียกว่า critical point ค่ะ นะคะ เพราะบางทีนึกถึงซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะเมื่อกี้อาจารย์เนเล่าบอกว่าลูกค้ามักจะไปหน้าบึ้งหน้างอกันอยู่ที่คิวจ่ายเงินถูกไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย fail point มันจะเกิดจาก critical point ตรงส่วนอื่นอย่างเช่นพนักงานมัวแต่ไปยุ่งกับการเอาของขึ้น shelf ในเวลาที่มัน prime time อะเวลาที่ลูกค้ามาซื้อของเยอะๆอย่างเงี้ยแต่ว่าของก็มาส่งในเวลาเดียวกันแบบนี้ก็คือ critical point คือการต้องเอาของขึ้น shelf อย่างเงี้ย นะคะนี่ก็คือ critical point ค่ะ ดังนั้นเราจะระบุทั้ง 2 จุดเลยค่ะ บางครั้งนะคะ2จุดเป็นจุดเดียวกันก็มีนะคะ อย่าง fail point ก็คือว่า ลูกค้ามักจะได้รับของได้รับเขาเรียกว่าคิดเงินผิดบ่อยๆ อย่างเงี้ย และ critical point ก็คือพนักงานนี่แหละที่ขาดประสบการณ์นะคะ เป็นจุดเสี่ยงบางทีก็อยู่จุดเดียวกันก็มีค่ะ เราต้องระบุทั้ง 2 จุดนะคะ ทีนี้นะคะดูตัวอย่างนะคะ ร้านดอกไม้เมื่อกี้ค่ะ เราบอกว่า fail point จุดที่มันแบบเป็นจุดล้มเหลวนะคะ มันบางทีลูกค้าจะไปร้านนี้เพราะว่าลูกค้าจะไปหน้าบึ้งหน้างอไม่พอใจนะคะ ตอนส่งมอบกับเก็บเงินค่ะทำไมคะหนึ่งเพราะบางทีส่งมอบผิดที่นะคะ ส่งมอบผิดแบบนะคะเราสั่งดอกกุหลาบนะเอากุหลาบแดงเยอะๆ ไปถึงได้กุหลาบชมพูอย่างเงี้ยค่ะ เป็นจุดที่ลูกค้า complain นะคะ เราจะเห็นผลมาจาก แบบประเมินอะเนาะออกมาแล้วจะแบบเฮ้ยไม่โอเคนะอะไรเงี้ยดังนั้น fail point เราก็อาจจะระบุไปที่จุดนี้นะคะ และ critical point คือจุดไหนนะคะ คือจุดที่มีเสี่ยงนะคะ จุดที่มันจะส่งผลกระทบนะคะทำให้ลูกค้าไม่พอใจนะคะ เราก็ไป define ว่ามันอยู่ที่จุดรับคำสั่งซื้อนี่แหละ เพราะตอนรับคำสั่งซื้อมาเนี่ยเราอาจจะรับ ไม่ดีอะรับผิดนะคะ ลูกค้าอยากได้กุหลาบสีแดงอย่างเงี้ย เราอ่านสีแดงไม่อาจจะเขียนมายุกยิกยุกยิกอ่านไม่ออกนะคะกลายเป็นเราจัดกุหลาบสีชมพูให้ หรือเราไม่ได้ให้ลูกค้าระบุสีที่ชัดเจนอ่ะ critical point มันอยู่จุดรับคำสั่งซื้อนะคะ ดังนั้นพอระบุ 2 จุดให้ได้ใน process แล้วมันมีผลดียังไงคะ เอาไปปรับปรุงสิคะนะคะ เราก็จะรู้นะคะว่า critical point fail point พวกนี้จะควรจะปรับปรุงยังไงนะคะ หากระบวนการมาแก้ไข เช่น fail point อยู่ที่เราส่งผิดที่นะคะ เราอาจจะต้องเริ่มจากว่าต้องเพิ่มกระบวนการนะ ต้องโทรสอบถามก่อน ก่อนการนำไปส่งเราอาจจะเพิ่มการแก้ตรงนี้ ก่อนจะไปส่งก่อนออกจากร้านโทรกริ้งไปเลยค่ะตกลงให้ส่งที่ตึก A นี่ใช่ไหมคะ ส่งกับคุณ B ใช่ไหมคะโทรสอบถามก่อนนะคะ หรือ สั่งนะสั่งกุหลาบแดงได้กุหลาบชมพูอย่างเงี้ย อาจจะต้องเพิ่มกระบวนการเป็นไปได้ไหมว่าจัดดอกไม้เสร็จต้องมีการถ่ายรูปไว้ก่อนนะคะว่านี่คือช่อดอกไม้ที่คุณต้องการเนาะก่อนที่จะเอาไปส่งมอบ หรือเป็นไปได้ไหมนะคะ ตัวเมนูนะคะที่ลูกค้าติ๊กนะคะ ว่าจะสั่งซื้อดอกไม้มันชัดเจนไปเลยนะเอาดอกนี้กี่ดอกเอาสีอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะทำให้กระบวนการนี้ลดจุดที่ผิดพลาดนะคะ โดยที่เราแก้จากจุดเสี่ยง นะคะ หรือให้ลูกค้าเลือกจากเมนูรูปภาพแทนที่จะสั่งด้วยวาจา มันจะได้เหมือนกันเป๊ะๆเลย นี่แหละค่ะคือการพัฒนาบริการค่ะทุกคนโดยใช้พิมพ์เขียวค่ะ ถ้าเราไม่เขียนออกมา เราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ถ้าเราชี้ไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหน เราก็ปรับปรุงมันไม่ได้ค่ะ นี่คือคอนเซ็ปต์เบื้องหลังของพิมพ์เขียวการบริการค่ะ ฝึกไว้นะคะ คลิปนี้ให้รายละเอียดและตัวอย่างค่อนข้างชัดเจนค่ะทำให้เราพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะคะ การทำธุรกิจนะคะ แค่เราหยุดพัฒนาก็คือการถอยหลังแล้วค่ะ ในยุคปัจจุบัน ดังนั้นถ้าทำได้ทำดีนะคะ ลูกค้าก็จะเกิดความพึงพอใจ โดยเฉพาะการบริการค่ะ ซึ่งการจับต้องเนื้อหาการบริการเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากค่ะ จึงต้องสามารถเขียนออกมาได้ให้เห็นชัดเจนเป็นรูปธรรม แล้วหมั่นปรับปรุงนะคะ การบริการให้แปลกใหม่โดดเด่น แตกต่างอยู่เรื่อยๆค่ะ รับฟังต่อในคลิปต่อไปนะคะ การพัฒนานวัตกรรมบริการค่ะ